บ10 นิ้วหนูทุ่งบรรดาบานชาดิวมารายงานตัวครับวันนี้นะครับจะพาไปเที่ยวนะครับผมที่ไหนพี่น้องเดี๋ยวพาไปกันครับผม
เออเออ ใช่ใช่ เหมือนเดิม
นี่ครับเพื่อนๆที่เคารพครับ
ก็เหมือนว่า ก็เอาง่ายๆ
วันนี้จะพาไปเที่ยวนะครับผม
ข้าราชการให้ออกเป็นวิก
เออ
ครับผมเพื่อนๆนี่ครับผมนี่ครับ
เหมือนกับพวกกินเป็นวิกทุกวันนี้มันก็กินเป็นวิกอยู่นั่นเนี่ยมันไม่ได้กินเป็นเดือนนี่
เออเออใช่
นี่ครับ
ใช่ใช่
จริงไหมพี่
นี่ครับเพื่อนๆ
ใช่ใช่
ตอนนี้เอาพวกข้าราชการเงินเดือน20,000น่ะ
ครับ วัดพระพุทธบาท
ใครเงินเดือน 20,000 ก็ให้มากินเป็นวิกวิกละหมื่น
ราชวรวิหารนะครับผมนี่ครับผมเพื่อนๆที่เคารพ
ก็เดือน 20,000 ก็ถูก แต่ไอ้คนที่ว่า
นี่นะฮะ
ลูกเรียนสมมุตินะ ชักหน้า
นี่ครับเพื่อนๆครับผมที่เคารพบริเวณโดยรอบนะครับผม เป็นไงครับเพื่อนๆครับ มีเวลาว่างๆเชิญนะครับผมเพื่อนๆเชิญมาเที่ยวกันนะครับอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับผม เปิดทุกวันนะฮะมาสักการะนะครับผม
บางเรื่องนะ
นี่ครับด้านล่างผมอยู่ด้านบนนะครับ
ถ้าเกิดมัน ไม่เป็นไรออกเป็นเดือนไป
นี่ครับผม
แต่ไอ้คนที่มันแบบว่า
นะครับ
ไม่รู้อยู่ไม่เดือดร้อน
นี่ฮะ
กว่าจะถึงสิ้นเดือนกูต้องยืมเงินพี่เงินน้องมา
ด้านหลังผมนี่ฮะ ด้านหลังไอ้หนุ่มทุ่งบรรณานะครับผม เชิญมาไหว้สักการะนะครับนี่ครับ รอยพระพุทธบาทอยู่ด้านในนะผม อย่าลืมมานะเพื่อนๆผมอย่าลืมนะครับอย่าลืมมาเที่ยวนะครับ
ผมพูดเอาอย่างสมศักดิ์เอา
ครับผมคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้มีความสุขทุกคืนวันร่ำรวยเป็นสติมาสีครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ถ้าลองให้สมศักดิ์ออกเป็นเดือน เอาไหม เดือดร้อนไหม เห็นไหม แต่ที่